กันนะจ๊ะ แปดสิบบาท ว้าว สูงอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะ วันนี้เราอยู่กันที่จรวดวัดใจเนาะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะ เพิ่งปรับปรุงเสร็จเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะบวกหรือเปล่า อ่ะ ฝากเงินเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไปสิครับน้องๆ โดดเลย สวยงามค่ะ ดอกแรก สี่สิบเอ็ดบาท สวยงามนะจ๊ะ สามารถเลือกปรับเบ็ดได้นะ เราว่าเนี่ยดูสกอร์มันอะ สองรอบติด รอบนี้ก็น่าจะได้อยู่ คูณสามคูณสี่ไป เอ้ย คูณหนึ่งว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เบ็ดเกมขั้นต่ำนะ ทุกคนอยู่ที่ สิบ บาทเท่านั้นเอง เล่นตอนดึกๆก็แตกดีเด้อ อ้าว โอ้โห เหลือ เก้าสิบสาม บาทว่ะ น่าจะได้อีกสองรอบ สองรอบสุดท้ายอะ ไม่ต้องเล่นทุกรอบก็ได้นะ ไม่ต้องเล่นทุกรอบก็ได้ แต่ถ้ามันขึ้นสูงแล้วคือแบบ รอบเดียวคือจบเลย กันนะจ๊ะ แปดสิบบาท ว้าว สูงอีกแล้ว อุ้ย พอแล้ว พอแล้ว โอ้โห ยี่สิบเอ็ด โอ้โห ดีนะเรายังได้มาอยู่ อุ้ย เกือบถึงอ่ะ ไปต่อเลย ไม่รอ เกือบถึงแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย สุดยอดมาก ว้าย ไวเฟอร์ ไวเฟอร์ อะไรวะ ใครอยากจะมาเล่นด้วยกันนะคะ ลิงก์ไลน์ด้านล่างเนาะ คลิกเข้ามาได้ อ๋อ เก้าสิบสาม เอาว่ะ มันขึ้นสูงอีกแล้ว สามสิบสองอ่ะ ไม่ใจ เราไม่ใจ แค่นี้พอ เก้าสิบสามบาทพอ รอบนี้ขอให้ปัง พอแล้วจ้า เฮ้ย ขึ้นสูงอีกแล้ว โอ้โห ขึ้นสูงบ่อยมาก ไปเลยสิครับน้องๆ ใครที่ดูอยู่นะ ถ้าสนใจเนาะ อยากจะเล่นด้วยกันก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ